กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมเกมใหม่นะฮะ Echoes of Mana เนาะก็จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Global นะฮะเร็วๆนี้นะฮะวันที่ 27 นะครับผมพร้อมเปิดทางการเลยนะ ทั่วโลกเลยนะครับผม 27 เมษายนนี้นะฮะภาษาอังกฤษนะฮะเป็นเกม side scroll นะฮะ 2D นะฮะ action RPG ที่แบบน่าเล่นมากๆครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นภาพตัวอย่าง gameplay นะฮะ แบบดีมากๆนะฮะแบบ มันสวยมากนะฮะแล้วก็ระบบเกมก็จะมี co-op ด้วยนะ story ท้าทายโหมดต่างๆนะฮะแล้วก็ระบบ raid boss ระบบพัฒนาตัวละครนะภารกิจอีเวนต์ต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีระบบ raid boss แล้วกับ co-op แล้วก็มีกิลด้วยเนาะประมาณนั้น น่าจะมีกิลอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอมันเปิดวันที่ 27นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเล่นกันด้วยนะครับผม โอ้27 เปิดชนกันด้วยนะ2เกมเลยนะเนี่ยดูภาพนะฮะ ภาพสวยมากนะฮะEchoes of Mana นะฮะ เป็นเกมที่พัฒนานะฮะจากพัฒนาจาก ชื่อเกม Another Eden เนาะสมัยก่อนนะ เป็นผู้พัฒนาสตูดิโอเกมนี้ก็เขาใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาพัฒนาเกมหลายเกมมากนะ ดังๆก็เป็น Eden เนาะดูดิครับภาพสวยมากนะฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะแต่ก็น่าเล่นอยู่เห็นไหม นะครับเป็นแต่มันเสียอย่างเดียวคือเป็น side scroll นะฮะ 2D คล้ายๆกับ Epic Seven ไหนไหม แต่ภาพแบบดูดีมากๆเลยครับผม น่าสนใจมากฮะ เนี่ย raid boss เนี่ยล่าบอสเนี่ยมาช่วยกันตีแบบนี้ เนี่ยน่าสนใจไหม gameplay ก็ไม่ได้แพ้ใครนะ <laughs> ภาพมันก็สวยอยู่นะโอเคอยู่นะเกมนี้ น่าเล่นเลยนะครับผมใครสนใจนะฮะลิงก์โหลดนะฮะลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ใต้ description เนาะ ยังไงก็ อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยนะครับผม เกมมันแบบน่าเล่นมากนะฮะดูดิ แล้วมัน co-op ได้ไงแล้วก็พาเพื่อนไปล่า raid boss ได้นะฮะ เห็นไหมตัวการ์ตูนสวยงามมากนะผม เพียงเสียอย่างเดียวคือมันเป็นเกม 2D side scrolling นะ แนวขวางฮะแนวขวางแต่ก็ดีอะภาพก็สวยนะผมว่าแนะนำอะใครอยากจะลองของใหม่ก็ จัดไปนะใครเบื่อถังซาน เล่นถังซานแป๊บเดียวช่วงหลังนี้นะก็มาเล่นนี้ได้ครับผมว่าถังซานช่วงหลังมันก็ ตันนะครับผมพลังงานมันก็จบชีวิตแล้วนะก็มีเกมนี้ครับแล้วก็เกมอีกเกมนึงที่ผมจะ stream ก็Battle Kingdom เนาะ ประมาณนั้นเอ้ย Master Kingdom ขออภัยด้วยยังไงก็เกมนี้ใครชอบนะก็มาจัดได้เลยครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาข่าวสารเกมที่จะเข้าวันที่ 27 มาเนาะแล้วก็วันที่ 25 ก็มีเกมเปิดด้วยนะโทไรนะครับผมเนาะ มาร่วมทดสอบกันได้นะเดี๋ยวผมก็ จะลองทดสอบด้วยนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม